แวะ ชิมกาแฟ ได้ยินว่า รสชาติกาแฟดีมากที่นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองดูก่อน อืมกลมกล่อมครับรสชาติโอเคกลมกล่อมดี ไม่หวานมากขมมัน เดี๋ยวเราทานกาแฟเสร็จแล้วก็จะ เดินไปชมบรรยากาศ ออยู่ด้านทิศตะวันออกของร้านกาแฟนะครับจะเป็นแม่น้ำโขง ตอนนี้ก็ใกล้จะพระอาทิตย์ก็เริ่มต่ำคอยลงมาก็ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาครับขอเชิญชวนครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากครับ อตอนนี้ก็ทานกาแฟกันเสร็จแล้วนะครับ ก็พระอาทิตย์ก็คอยลงมาบรรยากาศ คิดว่าตอนนี้นะครับ น่าจะกำลังพอดีสวยงามแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกที่ริมแม่น้ำโขงกันเลยครับ อ่าตามมาเลยครับ อ่านี้ก็เป็น บรรยากาศด้านนอกนะครับ ของร้านกาแฟมองไปด้านทิศตะวันออกนี่ก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิว เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่างกันเลย ไป นี่ก็จะเป็นที่พักนะครับ จะเป็นที่พัก ทั้งสองฝั่งจะเป็นที่พักสวยงามเลยครับที่พักน่าพักมากเลยครับ ประตูสู่แม่น้ำโขงครับ ไปกันเลย <laughs> ตอนนี้นะครับก็คือจุดแคมปิ้งนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น แม่น้ำโขงครับ สำหรับจุดนี้ก็จะเป็น สำหรับกางเต็นท์นอนนะครับส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะมาใน ตอนฤดูหนาวมากครับ จะส่วนใหญ่จะมาฤดูหนาวมาเยอะครับที่นี่ ส่วนหน้านี้ก็เป็นจะเป็นหน้าฝนหน้าฝนก็จะมีน้ำขึ้นประมาณนี้ครับ ก็บรรยากาศสวยงามอีกแบบหนึ่ง ก็ยังท่วมโขดหินยังท่วมไม่เยอะยังท่วมไม่เยอะพอดีมองไปแล้วสบายตาดีครับ จุดแคมปิ้งนี้ก็จะเป็น ชั้นที่ผมยืนเนี่ยเป็นอีก ชั้นบนและก็ข้างล่างนี้ครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่ต่ำลงไปอีกนะครับ สำหรับกางเต็นท์ บรรยากาศก็มองไปก็สุดลูกหูลูกตาก็จะเป็น ลำน้ำโขงที่ยาวเหยียดไป ด้านทิศใต้ที่มองเห็นนู่น ทางด้านทิศใต้ก็จะเป็นหาดชมดาวนะครับ